เราก็ยังคงเป็นแชมป์มวยไทยอยู่
ตะวันฉายครับ
และก่อนหน้านี้ตัวตะวันฉายเนี่ยบอกกับเราว่าเราอยากจะมาแสดงให้ทุกคนเห็นแสดงฝีมือของเรา
ตะวันฉายครับ อืม วันนี้โอเคครับวันนี้เก่งมากครับ
รู้สึกยังไงครับ หลังจากที่เข็มขัดยังอยู่บนไหล่ของเราครับ
วันนี้
สุดยอดครับ
รู้สึก โล่งใจมากครับ
เออ
คือ
คนดูถูกเยอะ อืม
ก็ คือผมซ้อมมวยหนักมากทำงานหนักมาก
อืม อืม
วันนี้สิ่งที่ความเหนื่อยทุ่มเทก็ขอมอบให้กับ
สุดยอดเลย
FC ทุกคนแฟนคลับ
อืม
ผม
สุดยอด
ไม่ได้เป็นแชมป์คนเดียวครับ ทุกคนที่รักผมเป็นแชมป์ไปกับผมครับ
อ่า อ่าแน่นอน แน่นอน
I feel really relieved because I've been working very hard.
จะหล่อไปไหนครับตะวัน
I've been training very hard.
ฉายครับ
And this belt, I dedicated this belt
แค่นี้ก็ หล่อมากแล้วครับ
อื ม
to all of my fans. You are the champ with me tonight.
ยอ ด สุดยอด อย่างนี้ต้องกินซอยจุบ่อยๆครับ
Tawanchai, I know after your last couple of wins, you felt it wasn't your best performance, and you wanted to come out here and show Thailand and the world what you're truly capable of.
กินซอยจุ ได้ดีเพราะกินซอยจุ
How does this feel to get such a big win in front of your home country?
ตัวของตะวันฉายเองเนี่ยในหลาย ๆ ไฟท์ที่ผ่านมา เราก็เป็นไฟท์ที่สูสีหลายไฟท์มีข้อ
อืม
ครหาเยอะมาก หลังจากที่เราชนะอย่างสวยงามในวันนี้เนี่ยครับผมมันมีความหมายยังไงบ้างครับ
อืมมีความหมายไง
วันนี้มันเป็นรางวัลชิ้นใหญ่มากครับ ผมได้ปลดล็อกไปไฟแล้วผม
อ่า
เสียใจนะ เฮ้ยเราทุ่มเทเต็มที่เพื่อมาให้ทุกคนได้ดู พลาดไปแต่วันนี้ก็ สำเร็จแล้วครับก็โล่งใจโล่งใจครับ ก็ยังรักษาแชมป์ไว้ได้เหมือนเดิม
I feel relieved
สุดยอดครับสุดยอด
and all of my hard work. I feel like in the past few fights I might not be 100% at training, but this time I've been training very hard and I feel relieved that the belt is still with me.
and one championship and one championship
You really put in a lot of work leading up to this fight.
ดู ไประวังตะขาบ ไป
We saw it all over the internet. And you really told us earlier this week that boxing was going to be your primary weapon.
อืม
You really wanted to utilize the hands and show people something other than just that miraculous left kick.
อืม
Talk to us about the hands, and did this match play out the way that you expected?
ตัวของตะวันฉายเองเนี่ยครับมีการฝึกซ้อมที่หนักมาก
อืม
เราสามารถเห็นได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตัวของตะวันฉายเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าในแมตช์นี้เนี่ยสิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นสำคัญก็คือเรื่องของพลังหมัดของเรา เราอยากจะแสดงฝีมืออย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่การเตะของเราที่ขึ้นชื่อของเรา ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ในหัวเลยหรือเปล่าครับ
อืม สุดยอดนะครับ
ไฟต์นี้ก็
อืม
รู้ว่าพี่เขาเป็นคนที่แก้เกมเก่งมาก ผมก็เลยไม่เล่นลูกเดิม เพราะเล่นลูกเดิมพี่เขาเก่งมาก ลูกพี่เสแขกพี่หวังทีมงานโค้ชผมทุ่มเทกับผมมาก
อืม สุดยอด
ผมซ้อมหนักมาก2 เดือน แทบไม่ได้หยุดไม่พักเลย วันนี้มันสำเร็จแล้วฮะ ครับ
สุดยอดสุดยอด
Yes, I know that the hands would be the key. And I just want to say that I don't want it to happen like last time, the last fight with Superbon. So this time I want to try something new because I know that Superbon is have a great IQ and he can adapt to any situation.
ซูเปอร์บอน
So big thanks to my team, my coach, and my trainer, and I made it today. I'm in my success.
อืม
Yes, a success is truly what you are. You are now a five-time one featherweight Muay Thai champion of the world, and you're also $50,000 richer
นั่นแหละครับ
from Chatri Sityodtong.
ไม่พลาดครับสำหรับโบนัสก้อนโต
What a tremendous performance.
ก็เป็นคนที่ 4 ของวันนี้
And please, my friend, tell us, what do you want next here in 2020?
ครับ ที่ได้รับโบนัสไป
ตัวของตะวันฉายนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการป้องกันเข็มขัดครั้งที่ 5 เข็มขัดยังอยู่บนไหล่ของเรา บอสชาตรีก็ยังให้โบนัส 50,000 เหรียญหรือ1ล้าน7แสนบาท
ก็
ได้โบนัสงี้พี่หลองต้องยืมนะสัก20,000นะ
ไม่ได้ นานครับต่อย ดักหน้าตลอดเลย วันนี้ก็ดีใจฮะ ไม่รู้พูดอะไรครับ ดีใจครับ ก็ต่อไปใช่ไหมครับ ตอนนี้มวยไทย my dream is complete แล้ว and next dream I want kickboxing belt on my left side ครับผม
No translation needed, but I'll let you do it anyway.
ตัวของ oh yeah, ตะวันฉาย said that it's been a while since I earned that bonus and now my dream is complete.
ต่อไปคิกบ็อกซิ่งนะ ครับ
My next dream is to get that
ไม่แน่ไม่ แน่
ท้าดวลคิกบ็อก ซิ่งแล้วนะครับ
kickboxing belt on my other shoulder.
ตอนนี้ครับ
We would all love to see that. Right now, Bangkok, Thailand, show some love for your very
ตะวันฉาย
ยินดีอีกครั้งหนึ่งครับกับ
one
การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่
featherweight Muay Thai champion of the world.
4 ของ ตะวันฉายครับในกติกามวยไทย
ตะวันฉาย
โอ้โห ประกาศเลย ไฟต์ต่อไปขอคิกบ็อกซิ่งเลย
จ้า
ผมจะเหมารวมคนเดียวไม่แบ่งให้ใคร
สุดยอด
คราวนี้พี่ซุปเปอร์บอลต้อง